สวัสดีครับเพื่อนๆผมทนายกริช ศรีพนมจังหวัดชัยภูมินะครับ เรามาต่อ EP 3 กันเลยครับผม อ้างถึง EP ที่แล้วนะครับ EP ที่2นะครับที่ผมบอกว่าถ้าเพื่อนๆจะ <coughs> หาวิธีป้องกันตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ผมบอกเลยว่ายังไม่มียังทำไม่ได้นะครับ <coughs> ด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะมันทำให้เราจำเป็นนะครับ จะต้องแก้ไขปัญหานี้ที่ปลายเหตุนะครับ ที่ผมบอกแล้วว่าจะต้องมี 1 เลยก็ต้องคือมี2บัญชีเงินฝากนะครับขึ้นไปนะครับ <coughs> 2มีโทรศัพท์ 2 เครื่องนะครับ แนวความคิดก็คือเราจะแยก <coughs> แอป Mobile Banking ที่เรามีเงินหลักนะครับ เงินเยอะนะครับ ไปไว้ในโทรศัพท์มือถือ เครื่อง <coughs> ที่ <coughs> ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ คืออย่างนี้ครับเพื่อนๆวันนี้ผมไปซื้อมือถือมาใหม่ครับ เครื่องไม่กี่พันนะครับ 4-5 พันเนี่ยนะเครื่องของ Samsung นะครับ แล้วก็ไปเอาซิมมาเปิดเบอร์ใหม่อีกเบอร์หนึ่งซึ่งเบอร์นี้จะไม่ให้ใครนะครับ จะไม่บอกใครจะไม่ให้ใคร อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะใช้โดยผ่าน Wi-Fi เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะเอามือถือเครื่องใหม่นะครับที่ยังไม่เคยบอกเบอร์ใครนะครับผมกะว่าจะทำมันเป็นเซฟนะครับ เพื่อเก็บเงินโดยเฉพาะก็คือติดตั้งแอปธนาคารนะครับ KBank นี่แหละ ผมบอกเลยผมใช้ KBank นะครับ แล้วก็เอาบัญชีเงินฝากนะครับ ที่ผมมีและไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ได้บอกใครนะครับ เบอร์บัญชีเนี้ยเอาไปไว้ในอีกมือถือเครื่องหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับมาถึงตรงนี้ก็คือ ผมจะแยกบัญชีธนาคารนะครับที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ที่ผมโพสต์ตามสื่อต่างๆ เบอร์โทรศัพท์ ที่ผมโพสต์ตามสื่อต่างๆนะครับ ชื่อนามสกุลแน่นอนครับ ข้อมูลพวกนี้มิจฉาชีพมันรู้หมดแล้วนะครับ ดังนั้นชื่อนามสกุลเบอร์โทรเลขที่บัญชีพวกนี้ล้วนตกอยู่ในอันตรายทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการของผมก็คือก็เลยแยกนะครับ เอาเบอร์โทรใหม่นะครับ ที่ไม่เคยบอกใครและจะไม่บอกใครนะครับ เบอร์บัญชีที่ไม่เคยบอกใครนะครับ เป็นบัญชีที่ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็มือถือเครื่องนี้นะครับใช้อินเทอร์เน็ตเฉพาะ Wi-Fi เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็โอนเงินจำนวนส่วนใหญ่ทั้งหมดนะครับ ไปเข้าไว้ในบัญชีของ KBank ที่อยู่ในมือถือเครื่องที่ 2 เครื่องสำรองนะครับ แต่บัญชีหลักยังคงใช้อยู่นะครับ ถ้าสมมติผมอยากจะใช้เงินเนี่ยผมก็จะโอนจากมือถือเครื่องที่2นะครับ มาเก็บไว้ในมือถือเครื่องแรกเพียงหลักพันบาทเท่านั้น หลังจากใช้งานเครื่องที่ 2 เสร็จแล้วผมก็จะเปิดโหมดเครื่องบินไว้นะครับ แค่นี้มิจฉาชีพก็เข้าถึงเงินของคุณไม่ได้แล้วนะครับผม